ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ใครที่เป็นบ้านเดียวกับฉันนะคะ ฝาก repost คลิปนี้ด้วยเดี๋ยวดิฉันจะลงไลน์แล้วเดี๋ยวจะไปลงให้ ให้เขาได้เห็นศิลปินได้เห็นเขาจะได้เสิร์ฟให้เรา อย่างเป็นทางการแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับ โฟร์ Elements นะตอนนี้เปิดตัวแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเดากันมานะคะนั่นก็คือ อิงฟ้าชาลอตแน่นอนฟรีนเบคแน่นอนน้ำหนึ่งเนยแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคู่เอิร์ธคู่ดินเนี่ยยัง ยังไม่ชัวร์ค่ะว่าเป็นใคร แต่สิ่งที่ดิฉันสมมติว่าถ้าต้องให้ดิฉันสวยโพสวนโพ สวนโพจริงๆนะ เป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของดิฉันก่อนที่ดิฉันจะลายตุยอ่ะ ถ้าภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายที่ดิฉันได้เห็น สำหรับด้อม จี แอล ที่ดิฉันอยากเห็นที่สุดในโลก
ฉันจะจำเธอในใจ
คือดิฉันอยากเห็น อิงฟีนค่ะ
ภาพของเธอ
แล้วก็อยากเห็น หลอดเบคค่ะ
เสียงของเธอ
น้ำหนึ่งเนยก็คืออย่าไปยุ่งกับเขานะครับเพราะน้ำหนึ่งเนยก็คือเขาเป็นแฟนกันมาแปดปีแล้วน้ำหนึ่งเนยนี่ที่ไม่พูดถึงเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันมาแล้วแปดปี คือเราอย่าเอาสมการเข้าไปบวกร่วมเราอย่าเอาสมการไปบวกรวมกัน คืออันนั้นคือเขาแบบแปดปีแล้วไง
คำว่ารัก
เข้าใจไหม
บอกรักช่วยต่อลมหายใจ
มันจะแขนเขียวปะเพราะขี้ห่วงกันทั้งคู่นะอิงหลอดอ่ะ ก็เป็นหลอดเบคไงหลอดเบคเนี่ยคือที่สุดเหมือนกันแต่ถามว่า สำหรับฉันนะรสนิยมการดูแบบฉันการหวีด จี แอล ของฉันน่ะ ฉันให้โนหนึ่งคือ อิงฟีนค่ะ อยากดูมากๆเสิร์ฟให้หน่อย คือถ้าสมมติว่าเสิร์ฟจริงๆแล้วอะ มันจะเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของดิฉันที่ดิฉันจะจดจำ แม้ว่าจะนานสักแค่ไหน ก็ยังสวยงามดิฉันสามารถลายตุยได้แล้วอะ คืออยากเห็นน่ะ จริงเหรอเขาเห็นถ่ายรูปกันด้วยเหรอ ขอนะพี่ฟ้าพี่ฟีสโรชา คือถ้าพี่เสิร์ฟให้หนูหนูจะ หนูจะ หนูจะจะทำอะไรดีอะ หนูจะลดน้ำหนักค่ะ หรอ หาดูได้เลยค่ะมีอยู่จบ มีเหรอคะ คือเสิร์ฟจริงๆอ่ะคือเสิร์ฟจริงๆของดิฉันคือเสิร์ฟซีรีส์เสิร์ฟ moment ไปเลยค่ะ คืออยากดู ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายที่เธอมองมา ขอนะคะภาพสุดท้ายในชีวิตที่ดิฉันอยากเห็นจริงๆได้โปรดเธอค่ะพี่ฟีนได้โปรดเธอค่ะพี่อิงฟ้าได้โปรดเธอค่ะชาลอตออสตินได้โปรดเธอค่ะเบกกี้รีเบคก้าแพริสยามสตรอง ได้โปรดเธอค่ะน้ำหนึ่งเนย อุ้ยไม่ต้องไม่แต่อันนั้นไม่ต้องได้โปรดละเขาเสิร์ฟอยู่แล้ว ได้โปรดเธอค่ะ หาคิวว่างก่อนอันดับแรกเพราะเรื่องนี้กว่าจะได้คิวก็จริง ก็ถูก ก็ถูก ก็ถูกก็ถูกของเธอ เสิร์ฟหน่อย เมื่อวานก็คือเพิ่งจะไป เอ็ม ยู ที กันมาวันนี้ก็คือถ่ายซีรีส์ละ เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เชื่อว่าถ้าดิฉันได้เห็นภาพนี้ อิงฟีน หลอดเบค น้ำหนึ่งเนย ดิฉันก็สามารถลายตุยได้ละค่ะปึ้ง กูอยากเห็นสิ่งนี้ที่สุด